กอดหมอนนอนเดียวดายคิดถึงแทบตายน้ำตาไหลริน ลมลง
มื้อเช้ามานกเต็มเลย
จับคู่จูจีประคองเหมือนพี่กับ
มันลงฮอดสวนแตงเลยแม่
ร่วมอยู่กิน ตะวันลับฟ้า พี่
บินออกวือๆเลย
ทวิน จะคอยจนทั่วจริง ดาบทั่วฟ้าดินน้องลืมไม่
มันบ่ย่านแล้วหุ่นแม่มันรู้แล้ว ตรงนี้ใครอยู่บ่ค่อยมีน้ำ ตรงไหนตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นมันน้ำขัง
ฟังเพลงแบบเพลิดเพลินนะครับในช่วงเวลาของรายการลูกทุ่งแสนสุวรรณสนับสนุนโดยน้ำมังคุดแสนสุวรรณน้ำมังคุดแท้สกัดจากมังคุดพันธุ์ดีแล้วก็อุดมไปด้วยสารแซนโทนและก็ฟลาโวนอยด์ครับที่จะเข้ามาดูแลสุขภาพของคุณนะครับวันนี้หลายท่านสั่งซื้อแล้วนะครับบางท่านบอกว่า
เกี่ยวทีละครึ่ง ครึ่งนึงข้าวเหนียว ครึ่งนึงข้าวเจ้า นี่เจ้ามะลิ
ยังไม่ได้สั่งเลยฟังรายการอยู่นะเนี่ยแล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะครับหลายท่านมีโรคประจำตัวก็ต้องหันมาใส่ใจครับและเลือกสิ่งดีๆเพิ่มเติมกันกับน้ำมังคุดแซนสุวรรณของเรานะครับราคาเดียวกันทั่วประเทศครับขวดละ370
นี่เจ้า 15 จะมีหลายรุ่นนิดนึงนะคะ อันนี้พอเกี่ยวแล้ว ฝั่งนี้ รออีกก่อน
บาทซื้อ3ขวด
ประมาณอันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเกี่ยวได้บ่เนี่ยแม่
1,100 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่มีกล่องนะครับของแท้ขวดสีเหลืองทองแต่ถ้าซื้อยกลังเรามีกล่องใส่ให้นะครับสำหรับน้ำมังคุดแซนสุวรรณติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้เลยหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมที่
ฮะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเกี่ยวได้บ่เนี่ย
หนุ่มอนามัยครับ083 264 2953 ครับ083
พระเจ้าเนี่ยแม่
264 2953 นะครับช่วงนี้มาฟังสาระความรู้ดีๆกันบ้างดีกว่านะครับเรื่องของโรคเบาหวานนะครับหลายคนเนี่ยเป็นแล้วนะครับบางคนบอกว่ามาแล้วล่ะโรคเบาหวานนะครับแต่บางท่านบอกว่ามันเป็นยังไงล่ะอยากรู้ข้อมูลแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยจะเป็นโรคเบาหวานหรือเปล่านะครับโรคเบาหวานนี่เป็นภาวะที่ร่างกายมีน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกตินะครับเนื่องจากขาดฮอร์โมนอินซูลินหรือการดื้อต่ออินซูลินนั่นเองนะครับส่งผลให้กระบวนการดูดซึมน้ำตาลในเลือดไปเป็นพลังงานของเซลล์ในร่างกายเนี่ยทำงานผิดปกติไปนะครับแล้วก็ทำให้เกิด
บ่มันอาทิตย์หนึ่งมันสิแก่บ่สนอก เอาคือแก่ไปทำพูดมานี่ เกี่ยวไปทำพูดเดียว ตรงนี้เป็นสวนแตง
การ คั่งค้างของน้ำตาลอยู่ในเลือดเป็นจำนวนสูงกว่าปกติครับซึ่งก็จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาอีกมากมายเลยนะครับคนไทยเนี่ยป่วยเบาหวานมากน้อยแค่ไหนนะครับก็คือจะมีช่วงป่วยสำหรับอายุ
นะจ๊ะ
20ถึง79 ปีนะครับเขาบอกว่าเป็นโรคเบาหวาน 83%หรือถ้าเอาคนไทยมายืน
อ่ะ เกี่ยวแล้วให้หนึ่งแล้วเมื่อวานนี้
100 คนนะครับ ในนั้นก็จะมีคนป่วยเป็นโรคเบาหวานประมาณ
พอบ่ได้เกี่ยวหลาย
8 คนนั่นเองนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้เขาบอกว่าแนวโน้มผู้ป่วยอาจจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
มันฝนจะตก
เนื่องจากการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันนี้อาหารการกินนั่นเอง แล้วก็บางคนก็ยังไม่รู้ตัวว่าเป็นโรคเบาหวาน การที่เราจะรู้ตัวนอกเหนือจากการสังเกตอาการแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ไปพบคุณหมอไปตรวจนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นโรคเบาหวานหรือเปล่านะฮะ ใครที่มีอายุตั้งแต่ประมาณสัก 30 ปีขึ้นไปนะครับ ก็สามารถจะไปตรวจเช็คสุขภาพกันได้ เผื่อรู้ว่าเป็นโรคเบาหวานก็จะได้ดูแลสุขภาพได้ถูกนั่นเองนะครับเดี๋ยวช่วงต่อๆไปนะครับ
นี่ ทรานซิสเตอร์ของเรา
ในชั่วโมงต่อไปก็จะนำเอาเรื่องของอาการของโรคเบาหวานนะครับ
อดทน
หรือว่าวิธีการที่เราจะดูแลตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานเนี่ยมาแนะนำให้คุณผู้ฟังได้รับทราบข้อมูลด้วย จะได้เป็นประโยชน์กันนะครับ แต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมดูแลสุขภาพ แล้วก็อย่าลืมเลือกสิ่งดีๆ ถ้าเป็นน้ำ
ตอน จากทางจอมทองรักแท้แค่พี่ชาย และก็ตามมาด้วย น้องเก่งกระดอ และก็ฮักอายโซไตนำถ้าอายอยู่เด้อนะครับ
ไม่อาจจะดึง อดีตความรักควรคืน เมื่อคนที่รักปันใจให้ชายคนอื่น รักเราถูกเจ้าคมคืน ที่ฝืนรับคืนสัญญา ไม่คิดว่าเธอจะไม่จริงใจ หลอกพี่งมงายในสิ่งที่เธอลวงตา ทำทีว่ารักตัดฉากด้วยคำสัญญา ได้ดีมีคนใหม่มา สัญญาน้องเอามา
ไปก่อน เกี่ยวข้าวแล้วเด้อพี่น้อง
ยืนยันขอจบกัน
ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า